<laughs> มีผมหน้าม้าแล้ววันนี้
เห็นแล้วค่ะ เพราะว่าหน้าม้ามันเกิดแล้ว
อ๋อ
มื้อนั้นแล่นหาหน้าม้าก็บ่เห็น
หน้าม้าเกิด
มันแล้วแต่มื้อมันนะเก่ง บางทีมันก็เกิดนะ อุ้ยมันคือฮ้อนแต่เขาบ่พัดลมเปิด
เอ้าก็บ้านของคุณแม่เนาะแล้วแต่เจ้าของไม่เปิดพัดลมแต่แรกเอาถามหน่อย ดูเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยร้อนนะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่หอยได้รับของอีกแล้วนะคะบ่รู้ว่าสิเป็นอีหยังกันนี่ของคุณไอรีนนะคะ
เออเป็น FC นี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมา
อย่าว่าระเบิดนะ ของคุณไอรีนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไอรีนอะไรเนี่ย อะไรอะ
จากจังหวัดไหนครับอ่านหน่อย
จังหวัดเอาขอนแก่น
อ๋ออยู่คนใกล้
ไม่ไกลนะคะ
ๆเออเออติดกันติดกัน
ของคุณไอรีนนะคะ
อ่ะมาลุ้นกันสิ
จะเปิดดูนะคะว่ามันมีอะไร ขอบคุณมากนะคะส่งยังมาให้แม่หอยก็ดีใจเบิดจ้า ส่งอะไรมาให้แม่หอยใส่หมดค่ะ ส่งอะไรให้แม่หอย
เออชุดนอนก็มีแต่คนชอบนะ
คุณพ่อเอาไปใส่จะให้เก่งหนึ่งชุดให้แม่นาหนึ่งชุดด้วย
รอโอ้เออได้จะได้ใส่นอนเนาะ
มันเยอะแม่หอยใส่ไม่หมดหรอก คุณพ่อก็ใส่เอาไปสองชุดแล้วคุณพ่อใส่ดี คุณพ่อแล้วว่ามันดีแม่สันว่า
อืมอืมอืม
คุณพ่อใส่สองชุดแล้วนะคะ
อะไรเอ่ย
คอยดูนะคะของคุณไอรีน อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ปลากันนะคะปันเตเดียว
อุ้ย
โอ้ป้า
ป้า
ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยว อันนี้คือฟาร์มผมเหรอเนี่ย
เอาแม่จะใส่ไหวหรือเนี่ย
เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนในกล้องไม่ชัดอันนี้คือสีน้ำตาลอะแกะมาทีละอันก่อนแม่อยากเห็น
ป้า
สักอันสักอันอ่ะอันนี้ไหมอันนี้เป็นหนาๆหน่อยผมหนาๆหน่อย
ป้า
อ่ะวางก่อนวางก่อน
เก่ง ก็หลายเถอะ
วางก่อนเดี๋ยวมีผมสั้นให้คุณแม่ไหม
อันนี้อะไรเนี่ย มีหวีอู้
อุปกรณ์วิกหมดเลย
ย อันเลิศค่ะ
เน็ตคุมผมหวีวิกผม อุ้ยทำไมเยอะขนาดเนี้ย
อันนี้บ๊อบนะเนี่ยสงสัยบ๊อบนะเนี่ย อุ้ยอีอย่างแน่เนี่ยอันนี้ที่ห้อยมันหรืออะไร ป๊าด
หัวมันหัววางวิก
เก่งไม่หลายเถอะ
หัวหอยอุ้ย
เราต้องสร้างเป็นห้องไหมเนี่ย
เราต้องสร้างเป็นห้องชุดแม่หอยไง
มันเยอะมงกุฎก็เยอะเก่งสิได้เฮ็ดอีหลีได้เก่ง
ชุดกันหลาย
ชุดก็เยอะน่ะจะเอาไว้ต่างหากป๊าดมันเต็มไปหมดป๊า
อุ้ย ทุกคนอุ้ยแม่เก่งชอบสีนี้
ดอะไรเนี่ย
นี
แม่จะเป็นฝรั่งแม่จะใส่ไปเมืองฝรั่ง
่ อุ้ย
ป๊าดเอา
อุ้ยเอาแกะสักอันสิ
แม่ก็ชอบ
เอาลองดูสิอยากเห็นหน้า
เป็นบ๊อบนะนี่เก่งเป็นบ๊อบเป็นสั้นก็เป็นสั้นนะคะ เอามา
แม่เออลองดู อันนี้คือแม่จะ ลองดูเลยนะครับ คุณไอรีนอุ้ย
ป้ามันหลายมันเยอะนะนี่เก่ง
คือ แล้วไม่ <laughs> ไม่เหมือนฝรั่งไม่เหมือนเลย เหมือนผู้เฒ่า
เอามันก็เป็นสีนี่เนาะเก่ง แว่นอยู่ใส่นี่ มันจะตกใจไหมเนี่ย แต่มันใส่ง่ายได้เก่งมันบ่ได้สุกไง
หุยทำไมเยอะขนาดนี้คุณแม่
เนาะ ป๊า
วิวิวิอะไรเนี่ยเอามาดูหน่อย
ดอะไรอีกเนี่ย
วิกเหมือนกัน
ปื๊ดเก่งจะได้สร้างห้องอีหลีด้วยนี่
หูเอาตรงๆคือ30กว่าอันเลยนะเนี่ย
โอ
หรือว่าเกินนั้นไม่ใช่แค่10อ่ะอุ้ยอันนี้หนามากเลยแม่
้ หนาอุ้ย
อุ้ยวิทำไมมีแต่อันแบบดี
มันต้องไปเลือกดูอ่ะมันต้องไปเลือกดู ป๊าดไม่ได้มีคมไม่มีเก่งป๊าด
ๆวิกทั้งลังเลยจบสรุปคือ คุณไอรีนส่งวิกมาให้คุณแม่ทั้งลังเลย
มูลค่าเยอะนะเนี่ย วิกนะถ้าเขาไปซื้อแม่เคยซื้อวิกอยู่แต่ประตูน้ำนะเก่งอะไร700
อืม เออใช่ราคามันอันนี้
วิกเดียวนะอะไร 700นะวิกฟูๆก็อะไร700นะเก่ง
อย่า เก็บไว้แล้วอย่าเพิ่งแกะหมดนะเพราะว่าเราต้องเนี่ยมาเก่งต้องมาเรียงให้ใช่สวยๆมันต้องเรียงไว้สวยๆ
ไม่เก่งหรอก หาหมอเฮ็ดห้องก็
<laughs> กลับมานั่นแหละมาทำเลย
ทั้งมงกุฎนะเก่งเต็มเลยมงกุฎก็เป็นลัง
เอาตู้อันหนึ่งตู้แบบเนี้ยก็ได้อันหนึ่ง
ไม่เราต้องสั่งตู้ต่างหาก
ใส่ เก็บเก็บชุดเก็บวิกเก็บอุปกรณ์ของแม่อะแต่งแต่ละวันน่ะ เราวิกจะได้เลือกใส่ว่าวันนี้ฉันจะใส่อะไรอะไรอะไร
ว่าต้องเอาเป็นตู้กระจกใสมาเลย
อืม
ไม่ต้องมีขั้นแบบนี้
ใช่ตู้โล่งมาเลย
ตู้โล่งแต่ว่าเป็นสองชั้น
อืมเพื่อว่าวางเนาะ
เขาต้องวางเรียงกันได้เพราะว่า แม่มันสร้างไม่ยากหรอก
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนโอ้เยอะมาก
อู้เยอะมาก เพราะว่ามันต้องเฮ็ดเป็นอยู่แล้วเพราะว่าแม่เอาเก็บไว้ในลังแม่เก็บไว้ในลัง
เยอะมากนะครับ ทุกคน ทั้งลังเลยอ่ะ วิกฟาร์มวิกอ่ะ
ป้า แต่สะอ่อนขอบคุณมากนะคะคุณไอรีน
โอ้ย
เพิ่นบ่เคยเห็นเฮาจักเที่ยนั่นบ่กิน
อืม
ขอบคุณคุณไอรีนมากนะคะ
เพื่อนก็เป็น FC เพื่อนอยากให้แม่ใส่ทุกวันใส่สวยๆประมาณนี้ อืมดู ก็เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวคุณแม่จะทำต้องทำแล้วแหละ
อันคันบ่เฮ็ดห้องก็สิซื้อตู้โดยเฉพาะมัน
อืม
ไว้ชุดไว้มงกุฎไว้อันนี้
ใช่
ไว้อันนี้แบบของ FC ส่งมาจะเอาอัดไว้ตรงนั้นเลย
อุปกรณ์เนาะต่างๆ
มันเลิศหนาป้า
เพราะว่าชุดมันเกินร้อยแล้ว
ไม่ใช่น้อยๆนะเด็กเก่ง
อืม
ไม่ใช่น้อยๆนะ
หลายบาทแล้วนี่
หลายนะคะเพราะว่าบางค่าถ้าเฮาบ่ได้ไปถึงจุดมันอีหลีก็ประมาณ อัน500 600แต่ละหัวเนี่ยถ้าไปอยู่ไปถึงจุดมันอีหลีก็ประมาณเฮาก็ประมาณได้ว่าบ่
อืม
มันก็แพงคือเก่าวิกผมนี่มันเป็นของแพงนะคะ
อืม
แม่เคยซื้ออันหัวฟูๆซื้อแม่ไปเฝ้าอยู่ประตูน้ำแต่ไป700 เนาะ
เออ เออเออ ขอบคุณคุณไอรินไม่รู้ว่าเขาเปิดร้านหรืออะไรนะก็ไม่ทราบเหมือนกัน หรือแบบไหนแต่ว่าอยู่ขอนแก่น
อัน เพิ่นบ่เคยมาหาเฮาจักเที่ยแม่นบ่
อืมใช่น่าจะ ก็เห็นจากในคลิปนี่แหละ
อันนี้อีหยังนี่ให้เฮายอ
เป็นพวกน้ำยา
มผมติ
ไม่ใช่ สเปรย์วิกผมสเปรย์หวีสเปรย์ให้มันไม่ฟูเวลาใส่เวลานี่ไงเขาก็บอกอยู่ เน็ตเนิร์ดพวกเน็ตคุมผมก่อนใส่
ต้องปิดไปก่อนเพราะว่าแม่หอยจะทำงานแล้วก็แม่หอยยังไม่ได้ใส่นะคะช่วงนี้
เก็บไว้ดีๆนะไม่ใช่ว่าเก็บไว้หาไม่เจออีก ชอบเก็บไว้ของหาไม่เจอ
ของมันก็หลายเนอะ
พอจะหาใส่นังวิ่งหากันมาสั
อันนี้ก็เห็นแล้วนี่ เป็นอยู่พุ่น
อืม
นี่
เก็บไว้ดีๆเลย
ขอบคุณมากนะคะคุณไอรีนค่ะ
อุ้ยขอบคุณสำหรับ
จะ ได้ซื้อตู้ใส่ต่างหากอีกเพราะว่าของมันเยอะมาก
<laughs> แล้วอย่างอื่นอีกเยอะแยะ
แม่เก็บไว้3ลังเลยดิเก่ง
เออ
ถึงวิกของแม่ประจำของแม่อยู่วิกเยอะแยะเป็นหัวเป็นหัวยังไม่ทันได้เก็บหัวพวกนี้ใหญ่ๆเนี่ยจะเอาเข้าตู้นะเนี่ย
เออ เออพวกหวยไง
แบบ เป็นพวกปีกพวกอะไรอยู่ในรถน่ะ
อืม
ตอนแม่สิไปแม่ก็ต้องเก็บไว้ต้องทำต้องเฮ็ดให้มันโล่งๆต้องเอาไว้ต่างหาก
พวกวิกซีซีอีกเนาะ
วิกซีแล้วก็พวกเป็นอัปสราของแม่ไง
เออ
แล้วก็เป็นปีกนางฟ้า
ทำดีๆทำ
แล้วก็หัวสีเขียวๆเขียวๆหัวเป็ดหัวห่าน
เปิดเป็นร้านเช่าชุดได้เลยนะเนี่ยจะบอก <laughs> อุ้ยทำไมลิ้นสีเขียวอ่ะ
อ่ะแม่กินอันนั้นแม่กินอันน้ำ
กินน้ำเขียวเหรอ โอ้ยดู
แม่กินน้ำเขียวนี่ไง จะได้ทำงานต่อนะคะขอบคุณคุณไอรีนมากนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ แม่เกศลินด้วยเก่ง
เออเออเออได้เกศลินแต่ดูไม่เกศลิน
แม่เกศลินเก่งแม่คิดว่าเสื้อตัวนี้น่ะ
ทำไมให้เก่งเหรอ
เก่งต่อไป คิดว่าราคาแพงมาก มันเป็นเสื้อของคุณนายนะ
เสื้อลูกไม้เหรอ
มันเป็นผีเสื้อมันสวยนะ
ลายผี อ๋อคุณแม่เกศลินส่งมา
เว ลานี่ยังไงมันเป็นหางผีเสื้อมันเป็นหางอะไรเนี่ย
อ๋อ อืมใส่พอดีเลยใส่ไปอบรม
ใส่โอลุงก็ต้องใส่เสื้อบริษัทสิจ้า บริษัทเขาไม่ให้ใส่เสื้อแปลกๆเข้าไปหรอก
อุ้ยแต่อันนี้สวยนะใส่ไปวัดไปมาใส่งานบงงานบุญเนาะแม่
แม่ไม่ได้เป็นคนบุญนะคะ
<laughs> เดี๋ยว เป็นคนอะไร
แม่ไม่ได้เป็นคนแบบอยู่กับวัดนะคะ
เออ
แม่เป็นคนบุญ แม่เป็นคนบุญแนวอื่นอยู่แต่ว่าถ้าไปอยู่กับวัดแม่ไม่ไปหรอก
คือทำบุญอย่างอื่นเอาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไป
อ๋อ
แต่ไม่ได้ไปวัด
เป็นนางแบบ เศร้าเว้นวัดเศร้าเว้นแล้งวัดไม่ได้ เราทำมาหากินเนาะ
ก็เป็นแม่ออกไง ไปไหนอีก
เก่ง โอ๊ะเก่งเขามาเปิดพัดลมถูกเก่งแม่ฮ้อน
เดินไปไหนอีก
เก่งนางบ่นี่ นางบ่แม่ฮ้อนแม่เสียวพัดลมไปพุ่นอยู่